สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับพี่ๆค่ำคืนของวันที่ห้าเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าแนวทางนะครับพี่ๆมา มาเด้งๆเนาะก็ถือว่ามาทั้งทั้งสามรอบเลยนะครับสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ผมให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกนะครับหนึ่งหกหกสี่สองเนาะเมื่อคืนนี้ศูนย์ไม่มาแต่ว่าใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่สองตรงๆนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้เก้ากับสามผลที่ออกห้าหนึ่งสามเก้าเจ็ด ของเราตัวเจาะไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าเจ็ดเน้นเก้าหกเนาะให้เก้าแปดมาเก้าเจ็ดซะงั้น ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่งสามนะครับก็มาทั้งสองตัวเด่นเนาะนะครับรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ star ให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกแปด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่อันนี้ก็ให้หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปดมาหนึ่ง สี่นะครับ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง สี่นะครับพี่ๆก็ถือว่า ตัวเด่นเนาะมาทั้งสามรอบเลยนะครับมาเจาะหนึ่งรอบนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ แนวทางค่ำคืนนี้ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่าไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม ลาวกาชาดคืนนี้นะครับผมผมให้ไปที่ เลขห้า กับเลขหนึ่ง นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก สามตัวนะครับผมห้า หนึ่ง สี่ นะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขแปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด สามตัว สอง แปด หนึ่ง นะครับ นะครับผมก็ จะประมาณนี้เนาะลาวกาชาดกับดาวโจนส์ VIP ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสามนะครับพี่ๆ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สามตัวนะครับผมหนึ่ง เจ็ดสี่ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ